จะพาไปจังหวัดตรังนั่นเองค่ะ ไปกินทุเรียนกันซะหน่อยค่ะ ทุเรียนพื้นบ้านเมืองตรังนะคะ เขาบอกว่าหวานหอมแล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ เกษตรกรนะคะตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังค่ะ เขาได้ปลูกผลไม้แบบผสมผสาน มีทั้งทุเรียนพื้นบ้าน มีมังคุดเงาะแล้วก็ลองกองอีกด้วยนะคะ โดยปีนี้เนี่ยทุเรียนพื้นบ้านให้ผลดกที่แบบว่าเยอะแยะมากมายเลย เขาก็เลยนำมาวางขายกันที่หน้าบ้านนั่นเอง ริมถนนห้วยยอดบ้านโพนะคะ มีนักท่องเที่ยวแวะซื้อแล้วก็มีพ่อค้าเนี่ยมาเหมาไปขายต่อเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
ครับ
ป้าสาวกัลยาณีนะคะเล่าว่าปกติขายลูกชิ้นทอด แล้วก็ปลูกทุเรียนพื้นบ้าน 20 ต้น ปีที่แล้วเนี่ยไม่ออกลูกเลย ส่วนปีนี้ผลผลิตโอ้โห เยอะแยะมากเลย เขาก็จะขายกิโลละ 50-60 บาทนั่นเองนะคะ
เออ
รสชาติของทุเรียนก็จะมีความหวานอร่อย จะกินสุกหรือว่าจะไปทำน้ำกะทิหรือข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อยเหมือนกันนะคะจะมีขายจนถึงสิ้นเดือนมิถุนาเลย
อืม
ส่วนมังคุดตอนนี้นะคะ ก็เริ่มทยอยออกกันและขายราคาเดียวกันเหมือนกันนะคะ สนใจแวะไปอุดหนุนได้ที่จังหวัดตรังเลยนะคะ
จ้า สูงมากเลยนะต้นทุเรียนจะสูงไปไหนก็ไม่รู้ สูงจริง
<laughs> สูงจริง
เมื่อกี้สูงริบลิ่วเลยอ่ะเห็นน่ะ
ใช่ เวลารอรับอยู่ใต้ต้นนะเสียวอะ
ใช่อ่ะทำไมเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้นะว่าเกษตรกรนะครับเพราะว่าเขาเริ่มจะปลูกอะไรพวกก็เตี้ยๆลงมาหมดแล้วเนาะเพื่อง่ายกับการเก็บเกี่ยวอ่ะเนี่ยสูงมากปะล่ะ
<laughs> ค่ะ สูงสูง
สูงอะประมาณต้นยางเลยอ่ะหู
สูงจริง ใช่ นี่นะ
เราเห็นจันทบุรีก็ยังไม่ค่อยสูงเท่านี้ป่ะ
ค่ะ
เหรอ
<laughs> ที่ใต้ก็สูงแบบนี้เหรอ
ทุเรียนใต้เหรอฮะ
นี่ไงใต้สูง
เออ โถกว่าจะปีนขึ้นปีนลงกันเนาะ20ต้นก็เอาเรื่องอยู่นะป้าสาว
ใช่ใช่ <laughs> ป้ายังสาวอยู่ด้วย
ยังไงก็ไม่แก่แล้วป้ายังไงก็เป็นป้าสาวอยู่อย่างนี้แหละ
ไม่แก่ใช่ <laughs> ขนมปอดควายนะคะ ก็คือขนมโบราณนั่นแหละค่ะ ของจังหวัดตรังนั่นเองนะคะ ที่เขาขายมายาวนานนับร้อยปีแล้วค่ะ สาเหตุที่ตั้งชื่อแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นรูพุน
อืม อืม
คล้ายกับปอดควายนั่นเองเมื่อก่อนเนี่ยจะมีขายเฉพาะตามงานต่างๆนะคะคนสูงวัยจะชอบกิน
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยชอบกินกันทุกวัยแล้วล่ะ คนสูงวัยชอบกิน
หันมามองทางฉันนะเธอนะ
<laughs> ทำไมล่ะพ่อชอบไหมล่ะอะพูดเรื่องจริงเห็นไหม
ชอบ บ้านเราเรียกถังแตก
นั่นแหละเหมือนกันใช่ไหม
เออ
นี่ไงเขาเปิดขายอยู่หลายร้านเลย
อืม
ริมถนนตังปะเหรียญนะคะ ก่อนถึงแยกบ้านควร เส้นทางไปสนามบินตรังนั่นเอง
อืม
ร้านนี้ขายดี ร้านขายดีเลยก็คือร้านเจ๊หอมเจ้าเดิมมีให้เลือก3ไส้ก็คือไส้ถั่วงา ไส้มะพร้าวแล้วก็ไส้สังขยานะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทเท่านั้นเองค่ะ
อืม
คุณหอมหวนนะคะ เจ้าของร้านเล่าว่าขายขนมปอดควายมานานกว่า 30 ปีแล้ว ถึงแม้ว่าวัตถุดิบเนี่ยแล้วก็ก๊าซหุงต้มจะขึ้นราคา แต่ว่าก็ยังขายราคาเดิม เคล็ดลับของเขาจะอยู่ที่สูตรของแป้ง ซึ่งต้องทำให้นุ่มอร่อยนะคะ ส่วนไส้อย่างเช่นถั่วกับงาก็จะคั่วเองใหม่ๆเลย ใครชิมก็ติดใจ ทุกวันนี้นะคะขายดีมากๆเลย ขายได้วันละ 200 ชิ้นแน่ นี่
ตอนนี้เราเดินขึ้นเวทีลิเกกินได้แล้ว
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
เวทีลิเกเนี่ยเขาจะถือเขาจะไม่ให้กินเขาบอกว่าเป็นขนมถังแตก
ถือ อ๋อ
ใช่ไหมเขาห้าม
ใช่ใช่ใช่
พอเขาห้ามปั๊บแต่เนี่ยเดี๋ยวทีหลังพ่อก็ถือเดินขึ้นไม่ได้แล้วผมไม่ได้กินถังแตกผมกินปอดควาย
เด้ยใช่ใช่ถูก
<laughs> ฉันอยากจะกิน
จริง
เดี๋ยวก่อนหลายๆคนไม่รู้จักปอดควายนะที่มันอยู่ข้างในอ่ะว่ามันเป็นรูๆอะไรเนี่ยผมว่า
ไป
search กันน่าดูเลยเราปอดควายหน้าตาเป็นยังไงก่อน
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
ใช่ใช่เออดี
ก็ช่างคิดกันเนาะแต่ว่ามันมีมานานและอร่อยด้วยนะครับแล้วก็จะมีขายตามเทศกาลงานต่างๆอร่อยด้วย
เป็นเคล็ด อืม
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง